สวยแล้วครู ทำไงบ้าง
โอ้ยโตมาได้ขนาดนี้รอดแล้วลูก
ครูพูดเหรอผมจะตาย
ไม่ใช่หมายถึงไม่เป็นแล้วไง
เฮ้ยมี
ว่าแต่ตอนนั้นนี่คือแบบ
มีบุคคลบุกเปิดเปิดกล้องครูมีคนเปิดกล้อง
ไหนอะไม่เห็นเลย
โอ้ ไงเลยอะ เอ๊ะไม่ใช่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 
อ้าวหายหายไปไหนอีกแล้ว
มีไข้เกินแปดสิบแปดองศา
กี่
อ่าเกินสามแปด
ไข้เท่าไหร่นะ
เกินสามแปดครู
โอ้โหได้ยินเป็นแปดสิบแปดตกใจเลย
อ่าอันนั้น ฮะไข้แปดสิบแปดไม่ต้องอยู่แล้วล่ะครู ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อใช่ตอนนั้นผมแบบเป็นแล้วผมก็เข้าโรงพยาบาลเป็นเซเว่นเลยครูเข้าเช้าเข้าเย็นไปเรียนก็เข้าโอ้เข้าแบบ
ฮะ หิวเหรอ
ฮะ
หิวเหรอเข้าเซเว่นเนี่ยหิวเหรอ
ไม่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 เข้าโรงหมายถึงเราเข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก แต่อย่าเป็นเลยดีละ
เข้าเป็นเซเว่นเขาเปรียบเทียบเหมือนจำนวนที่เข้าเหมือนเข้าเซเว่นบ่อยๆใช่ไหม
อัตราส่วนต่อวันนะครูสามต่อสี่อ่ะ
อย่างนั้นนอนโรงพยาบาลเถอะลูกไม่ต้องออก
อยู่อยู่อยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียนก็ไม่ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์น่ะผมไปโรงพยาบาลบ่อยมาก
อืม อ่ะต่อนะ
คือหมอสนิทกับหมอแล้วครู
อย่างที่บอกทาลัสซีเมียเนี่ยถ้าใครเป็นอ่ะมันจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเป็นโรคอื่นตามมาได้ง่าย ทีเนี้ยเราไม่ต้องตกใจเพราะในประเทศไทยเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยร้อยละหนึ่งนะ ก็คือมีประมาณหกแสนคนในประเทศเราอ่ะแต่ พบว่าเป็นพาหะเนี่ยเหมือนแบบว่ามีเชื้อแต่ว่ายังปกติอยู่เนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านคนนั่นเองเพราะฉะนั้นเรามีพวกเยอะลูกใครเป็น เราไม่ได้เป็นคนเดียว ถ้าลักษณะผู้ป่วยที่มีลักษณะ ที่เป็นพาหะเนี่ยอาการจะไม่หนักมากก็จะเป็นลักษณะแค่ อาการซีดตัวซีดๆตาขาวเป็นสีเหลืองตัวเหลืองๆอาจจะตับตับหรือม้ามเนี่ยโตมาตั้งแต่กำเนิด กระดูกใบหน้าเปลี่ยนรูปจมูกแบนกะโหลกศีรษะหนา อ่ะ กระดูกเปราะอันนี้คือกระดูกหักง่ายนั่นเองเจริญเติบโตช้ากว่าคนผิดปกติ เจริญเติบโตช้ากว่าคนปกติทั่วไป อ่ะต่อไปโรคผิวเผือก โรคผิวเผือกเนี่ยจะเป็นที่ผู้ที่เป็นเนี่ยลักษณะโรคผิวเผือกก็คือจะไม่มีเม็ดสีที่ผิวหนัง ผิวหนัง จะมีผิวหนังผมขนเนี่ยเป็นสีซีดอะม่านตาก็สีซีดหรือว่าเป็นสีขาวไปเลยเพราะขาดเม็ดสีเมลานินนั่นเองหรือมีน้อยกว่าคนปกติทำให้ทนแสงแดดไม่ค่อยได้เจอแดดแรงๆก็แสบผิวไปหมดเลย ไวต่อการสัมผัสแดดมากผิวพวกนี้จะแสบก็คือมีชีวิตอยู่อยู่ลำบากอะต้องอยู่ในที่ที่มันไม่มีแสงอะลูก ไม่โดนแดดอย่างเงี้ยโดนแดดแป๊บเดียวก็แสบแล้วอาการข้างเคียงก็คือ ค่อนข้าง ทรมานเนอะถ้าเป็นโรคเนี้ย แล้วก็โรคดักแด้ อันนี้อาจจะเคยเห็นในข่าวบ่อยๆไหมเคยเห็นไหมโรคดักแด้ที่ผิวจะเป็นตกสะเก็ดผิวลอกๆเหมือนตัวดักแด้เหมือนหนอนที่มันลอกคราบลอก
จบก่อน
เคยเห็นไหม
เฮ้ยครูอย่าพูดเรื่องหนอนครับครูเปลี่ยนเรื่องก่อน
ทำไม <laughs> กลัวหนอนเหรอ
ครูแม่เขาชอบหนอนครูพูดต่อเลยครูแม่เขาชอบหนอน
จะออกกลุ่มแล้วครูบ๊ายบายครับเดี๋ยวผมมาย้อนดูคลิปครูนะ
ผู้
สวัสดีครับ
ใจเย็น
ผู้เป็นโรคดักแด้เนี่ย
จะดมเหรอจะดมเหรอ
ผิวหนังจะแตกแห้งตกสะเก็ด ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีความรุนแรงของโรคต่างกันลูกบางคนผิวแห้งไม่มาก บางคนผิวลอกทั้งตัวเลยขณะที่บางคนหากเป็นรุนแรงเนี่ยมักจะเสียชีวิต เสียชีวิตจากการติดเชื้อเข้าสู่พวกผิวหนังไงเข้าใจว่าผิวหนังมันเปิดอะเชื้อโรคมันก็เข้าง่ายมันก็ทำให้ติดเชื้อเข้าไปในร่างกาย ก็ตายได้ง่าย อ่ะต่อไปอันนี้แหละโรคเท้าแสนปมที่เมื่อกี้พูดถึงกันแล้วเนาะที่เป็นปุ่มๆปมๆตามร่างกายทั่วร่างกายอ่ะ อันนี้จะเป็นโรคผิวหนังที่ถ่ายทอดโดยโครโมโซมลักษณะที่พบก็คือรูปร่างเนี่ยจะเป็นตุ่มเนี่ยเต็มทั่วร่างกายเลยลูกขนาดเล็กไปจนถึงใหญ่โดยจะแบ่งเป็นสองชนิดจะมีชนิดที่พบบ่อยมีประมาณหนึ่งใน สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย คน สามพัน อ่ะเฉลี่ยแล้วกันครึ่งๆ สามพัน คนอาจจะพบสักหนึ่งคนเข้าใจป่ะ สามพัน คนอาจจะเป็นหนึ่งคน ก็ให้นึกถึงคร่าวๆอ่ะนึกถึงโรงเรียนธัญบุรีเราโรงเรียนเรา สามพัน กว่าคน อาจจะมีโรคเนี้ยมีอยู่หนึ่งคนที่เป็นก็คือถือว่าไม่ได้เยอะมากใช่ป่ะหนึ่งใน สามพัน น่ะ โดยพบ
อะไรเหรอครูไม่เข้าใจ
อะไรนะ เท้าแสนปม มันใน สามพัน คนเนี่ยอาจจะเจอคนที่เป็นสักหนึ่งคนเข้าใจไหมอัตราส่วนความเป็นไปได้ ก็ก็เลยยกขนาดโรงเรียนเราขนาดใหญ่พิเศษ สามพัน กว่าคนคนที่เป็นโรคนี้อาจจะมีแค่หนึ่งคนไงก็ถือว่ายังน้อย
อยากเห็นรูปอ่ะนะอ๋อเดี๋ยวส่งให้ดูเอาเปล่า
ลอง search ใน Google ก็มีเล่าเท้าเท้าแสนปม
อืม นั้นก็คือ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้ากล้าก็เดี๋ยวส่งให้ดูนะ
<laughs> อาการอย่างน้อยเนี่ยสองในเจ็ด
กินข้าวยัง
ยังยังยัง
อาการต่อไปนี้นะ อ่ะหนูสังเกตตัวเองได้ว่ามีลักษณะตามนี้หรือเปล่าถ้าครูพูดถึงอาการพวกนี้เจ็ดอย่างถ้าเรามีอย่างน้อยสองอย่างเราก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ อาการก็คือ มีปานเป็นสีกาแฟสีกาแฟใส่นมมันก็อาจจะเป็นกาแฟขุ่นๆน่ะกาแฟขุ่นๆอย่างน้อยหกตำแหน่งในร่างกาย มีเปล่า มีปานในร่างกายอย่างน้อยหกตำแหน่งมีไหม
ใครมันพูดปานวาลีวะ
ไปวันนี้เลย
อ่ะหรือ
เอ้ยใครวะ
มินนี่ป่ะเนี่ย
ใช่ครูมินนี่ครู เขาชอบตะโกนโวกเวกโวยวาย
อ่ะ พบก้อนเนื้ออ่ะพบพบก้อนเนื้องอกตามผิวหนังสองตุ่มขึ้นไปมีไหมก้อนเนื้อที่มันงอกออกมาตามผิวหนังมีเปล่า
ตะโกนเปิดมาแล้วมันทำไมอ่ะ
หรือพบกระที่บริเวณรักแร้หรือขาหนีบ หรือพบเนื้องอกของเส้นประสาทตากระอะกะดำๆกะเหมือนฝ้าเหมือนกะอะที่มันขึ้นตามผิวหนังอะมันกะเป็นฝ้าด่างๆอะ
กระคืออะไรครู กระคืออะไร
หรือพบเนื้องอกของเส้นประสาทตาในตาเหมือนมีเนื้องอกปูดๆขึ้นมาในตาอย่างเงี้ย พบเนื้องอกของม่านตา
อันนี้ผมไม่เป็นนะครูผมเป็นแต่เออในตามันมีเออมันช้ำๆมาครู
ต้อเปล่า ต้อเปล่า
ไม่ผมไม่ได้เป็นต้อครู
หรือพวกวุ้นวุ้นตาไหมนะ
ลองไป น่าจะอย่างนั้นครูเพราะผมแบบ ถ้าโดนแสงมากๆก็แสบอ่ะ
หรือว่าตาเราแพ้แสงหรือเปล่า
ใช่อ่าถ้าแพ้แสงนะใช่ครูแต่ผมไม่แน่ใจว่าอาการมันเยอะกว่านี้หรือเปล่า
หรือพบความผิดปกติของกระดูกและประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคนี้ก็อาจจะเกิดได้แต่เราไม่มีประวัติใครเป็นเราก็ไม่ต้องกังวลหรอกเพราะมันถ่ายทอดมาพวกนี้
โอ้ครูไมโครพัดมากผมก็จะตายอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนั้นเป็นคนเดียวหรือเปล่าในบ้าน
เนี่ย อ่าไมโครพัด
มีคนเป็นไหมในบ้าน ของแม็กอะ
ถ้าผมเหรอ อืมผมเป็นคนเดียวนะ
ได้ใช้สตีสไน
เออผมเป็นคนเดียวก็ถ้าฝั่งย่าผมเขาเป็นภูมิแพ้กัน
อืมแต่หนูไม่มีภูมิแพ้ใช่ไหม
มามีมีดิครู หนักด้วย
<laughs> มาครบเลยเหรอแม็ก
<laughs> ไม่เชื่อลองถามคนที่นอนห้องเดียวผมดูตอนไปค่ายกิฟต์อะผมต้องเอาน้ำเกลือไปด้วย
แพ้อากาศใช่ไหม
ไม่รู้ใครนอนกับแม็กไม่มี
เออไม่มีเออ
ต่อไปโรคลูคีเมียเคยได้ยินไหม
รู้จักครับ
เออเขาเรียกว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวนั่นแหละเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะลู
จากแต่ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
คีเมีย หืม
รู้สึกว่าตอนสอบเข้าห้อง gifted จะมีข้อสอบข้อนี้ด้วยนี่ลูคีเมีย
มีไหมเออมีลักษณะ
ไม่ มี
ถ้าจำไม่ผิดนะ
มีแต่ เด็กชายตู่อ่ะ
โอเคครูผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ไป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 ไม่หา
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของไขกระดูกลูกทำให้มีการสร้างเม็ดเลือดขาวจำนวนมากในไขกระดูกจนมันเบียดบังการสร้างเม็ดเลือดแดงนั่นเองทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง ส่วนเม็ดเลือดขาวที่สร้างนั้นเนี่ยก็จะเป็นเม็ดเลือดขาวที่ตัวอ่อนคือมันมีเยอะแต่มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันใช้งานไม่ได้ จึงไม่สามารถต้านทานเชื้อโรคได้เพราะว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันต่อสู้กับพวกเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายใช่ไหมมันต่อต้าน ใครเป็นเนี่ยจึงเป็นไข้บ่อย ซึ่งจะมีสาเหตุของการเกิดลูคีเมียเนี่ยมีหลายปัจจัยเลยทั้งพันธุกรรมกัมมันตภาพรังสีการติดเชื้ออ่ะพวกนี้เป็นต้นนะ อาการผู้ป่วยลูคีเมียเนี่ยจะแสดงออกในหลายรูปแบบเช่นมีไข้สูงอ่ะไข้สามเก้าสี่สิบอย่างเงี้ย เป็นหวัดเรื้อรังเป็นหวัดไม่หายสักทีเป็นมานานเป็นอาทิตย์อาทิตย์เป็นเดือนอย่างเงี้ยหน้ามืดวิงเวียนศีรษะบ่อย แล้วก็อ่อนเพลียตัวซีดอันเนี้ย
ค่าตัว
น่ากลัวนะก็คือหมอจะต้องนัดฉีดยาบ่อยมากทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยถ้ากลุ่มอาการที่เป็นถ้าเป็นในเด็กนี่ก็ยิ่งอันตรายผงชูรสก็กินไม่ได้ผมก็จะบางลงไปให้ยาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่ากลัวต่อไปกลุ่มสุดท้ายโรคเบาหวาน อืม โรคเบาหวานเนี่ยก็คือภาวะที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกตินั่นเอง เนื่องจากขาดฮอร์โมนอินซูลินใช่
คืออินซูลิน อินซูลินไม่ทำงานเหรอ
อะไรนะ
อินซูลินมันทำงานไม่ดีเหรอ
มันมีน้อยในร่างกายมันมีน้อย
อะไร
เป็นภาวะขาดอินซูอินซูลิน ทั้งนี้โรคเบาหวานถือว่าเป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่ง และเป็นโรคทางพันธุกรรม หากพ่อแม่เป็นเบาหวานก็ถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้ สิ่งแวดล้อมก็เกี่ยว การดำเนินชีวิตเนี่ย ใครที่ชอบกินอาหารรสหวาน ปรุงเยอะๆ ชอบกินน้ำหวาน ชาไข่มุกทุกวัน
ไอ้ต่อ
เออ
อ๋อมึงบอกน้ำตาลปี๊บไม่หวาน
ติด
เออมึงอ่ะ
ก็ต้องกินสักปี๊บนึงอ่ะเดี๋ยวก็หวาน
ครูมันตักมาทั้งกล่องเลย
โอ้ย
ใช่ครูมันเอาน้ำตาลทรายอ่ะครูเทใส่เลยอ่ะรัวๆเลย
ไม่ ถ้าเราติดหวานแล้วอีกหน่อยเรากินไม่ปรุงมันจะไม่ได้ไง เราก็จะติดการปรุง โอ้โหกินก๋วยเตี๋ยวที่น้ำตาลไหลช้อนอย่างเงี้ย อย่างอย่างกับน้ำเชื่อมอ่ะ พวกพวกการรับประทานอาหารมีส่วน
คือแบบอยู่นั้นไม่ได้อย่างนั้นอ่ะคือแบบโอ้
กินก๋วยเตี๋ยวที่ผมใส่พริกไข่ช้อนอย่างเดียว
เออจริงๆอ่ะมันต้องพอดีพอดี
กูเด็กในซอยผมอ่ะเอานิ้ว
อะไรมากเกินน้อยเกินก็ไม่ดี
ไม่อะครูคนนั้น ถ้าเขาเป็นเบาหวานผมก็ผมก็คงเป็นโรคกระเพาะอะครู
โอ้แม่ตู้เด็กในซอยกูไม่ได้หรอกเด็กในซอยกูจิ้มผงชูรสจิ้มเอาจิ้มเอาอ่ะบอกอร่อย
ผงชูรสนี่ก็ผมร่วงนะ ติดทั้งน้ำตาลทั้งผงชูรสเปล่า
มะนาวที่กระปุกชูรสด้วยอร่อย
อะไรนะ
มะนาวอร่อยจริง มะนาว
มะนาว อ่ะมะนาวกินมันก็เปรี้ยวมันก็กินได้แต่ความเข้มข้นของความเปรี้ยวมันก็เยอะเพราะถ้าเรากินมะนาวสดอ่ะ มันก็อาจจะไปทำให้แสบคอไปกัดกระเพาะแสบท้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เอา
โห
ครูมะนาวผมกินเยอะมันไม่เห็นแสบเลยพี่เพื่อน
หนูรับ
ใช่ใช่
ลิ้นหนูรับรสปะลูก ลิ้นยังรับรสอยู่วะ
ไม่ไม่ครู โอ้ครูไม่ต้องพูดอะตั้งแต่
อารมณ์ประมาณลิ้นจระเข้อะไรอย่างนี้ป่ะครู
ตั้งแต่ผมเป็นไซนัสที่เขาหมอเขาไปสแกนตรวจดูอะตั้งแต่นั้นผมจมูกผมมันก็ดมกลิ่นอะไรไม่ค่อยได้แล้วครู
อ๋อก่อนโควิดใช่ไหมเป็นมาก่อนโควิดมาใช่ปะ
ทั้งปาก ไม่ก่อนโควิดสิครู
โอเค
โอ้นั่นเป็นตั้งแต่โควิดมานี่คือแบบ
โอ้โควิด
ติดแล้วติดแล้วรู้เลย
ถ้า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 เป็นโควิดอะผมก็คงติดก่อนไปนานแล้วล่ะครู
อาการมาก่อนโควิดมา
ปอดยิ่งไม่ดีอยู่
ปอดไม่ดีอีก
บอกให้ใครรู้นะ
อืม น่าจะได้ไปงานศพผมแน่ถ้าผมเป็นอะ
เรื่องเปิดกล้องทุกคนเปิดกล้องเปิดกล้อง
การบริหารนิ้วขั้นสุดยอด ไปเลย
เพื่อนเป็นอะไร
เปิดกล้อง
ไม่ได้แล้วอย่างวันนี้
แต่มันแปลกๆนะบริหารนิ้วอะ
อะไรนะ
โอ
ไม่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 หมายถึงพิมพ์บทไงพิมพ์งานอะเออ
้ จริงเหรอ เรารู้นะว่านายคิดอะไรนายพูดให้คนอื่นคิดได้อย่างเงี้ยแต่ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
อ่าครูครับครูต่อเลยครับเออเรื่องไหนวะ
แม่แกเบียร์
ว้าแหวะ
ไอ้ต่ออยู่ไหมเนี่ย
หาอะไร
เราไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหมต่อ
ไม่เลย
เนี่ย เออเห็นไหมเนี่ยเหลือสามคน
ไม่เล ยไม่มีไม่มีเลย
เอาแล้ววันนี้ได้เรียนแค่วิชาครูเหรอเนี่ยเมื่อเช้าไม่เรียนอะไรเลยเหรอ
ใช่ครับ
หนูเรียนนะครู
ไม่เรียน
เพราะผมไม่ได้เรียนเลย
แม็กแล้วไอ้รูปโปรไฟล์
อ๋อเราอยู่กันคนละห้องใช่ไหมเออเออ
เอ้ย แม็กรูปโปรไฟล์แกที่เป็นนกคือนกอะไรวะ
หนูเรียนแต่เขาไม่ได้เรียน
การบ้านเยอะป่ะ
รูปโปรไฟล์แกที่เป็นนกอะ
ก็
อะไร
เยอะหนูเพิ่งปั่นเสร็จไปประมาณสองวิชาเนี่ย
อ๋อ
นกอะไรงั้นเหรอเจ้ารู้จักซุนทาโร่ไหมล่ะ
ไม่
เป็นคาโลแล้ว เยอะ
มันจะทะโลเป็นนกกระจอกไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่นี่คือซุนทาโร่เวอร์ชันนกนางนวล <laughs> เจอว่า
นี่เราเจอนกพิราบ
พิราบตรงไหนวะถ้าพิราบมันก็อยู่แถวอีสาน ครับเรียบร้อย
นี่ไงนกพิราบเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้องพิล่าขาวรู้จักไหม
เนี่ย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 ไอ้
สัญลักษณ์แห่งสันติภาพ มาแล้วมามาแล้วมาแล้วแกดูมันนี่แน่คือ
ครูครับเพื่อนเขาเป็นไรอะ
แม็ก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 
โควิดเปล่า
เออเรา เรามีปุ่มเตะออกเรามีปุ่มเตะเพื่อนออกจากห้องไหมเตะไปเลย
อย่า เรียนอยู่
เตะเตะเตะ
เฮ้ยมันมีนะเราใช้คอมอยู่ให้ทำไงนะ
เอาเตะไม่ออกมาเลยเอาไม่ออกมาเลย
ทำไมต้องใช้คนมากไม่ใช่คนเลย เฮ้ยทำไมทำตัวอย่างนี้วะ
เอ้ย
อ้าวมีคนตีกันแล้วอ่ะปิดไมค์ดีกว่าบ๊ายบาย
มึงอ่ะ เออที่มึงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะส่งใบงานให้
เอ๊ะ
เดี๋ยวมีการบ้านสิบข้อ
ไม่ใช้ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดว่าถูกมากเลย
เดี๋ยวกันนะเอาง่ายๆดีไหมเอาง่ายหรือเอายากดี
เฮ้ยใครคลิกคีย์บอร์ดเนี่ยเฮ้ย
เอาง่ายๆ
คลิกหน่อยดิ
กูไงไม่คีย์บอร์ดอยู่
เฮ้ยไหนๆก็คลิกคีย์บอร์ดแล้วคลิกมันออกจากในคือคีย์ไปเลยไปคลิกออกจากกลุ่มไปเลย คลิกออก
เอ้ยอย่าสิ อย่าทำอย่างนี้ใส่ไม่ดีเลยนะนู
นะนะ
นะนู
โอ้พูดเขาอุ้ยพูดเข้าตัวเองทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนี่ยนกยิงอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูคนสวีทกันก่อนดีกว่าอุ้ย
เออ ต้องมีที่
เฮ้ยขอโทษครับ
ต้องตีเลยอ่ะนะ
โอ้ตายอีกแล้ว ล่ะ
อ่ะ
มาทำไม
โคตรจิตว่ะ โอ้อยู่ไม่ใช่เหรอพูดหน่อยก็คำหนึ่งสิ
เอ้า
อ่ะเดี๋ยวครูจะส่งส่งการบ้านไป
ไอหานี่
อ้าวเฮ้ยอะไร
ให้
ไม่ได้ด่าครับอย่าร้อนตัว
พูดเฉยๆครับคุณน่ะร้อน
อ่ะครูส่งใบงานไปให้แล้วเห็นไหมในกลุ่ม เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยมีแบบฝึกหัดแค่สิบข้อ ทำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มส่งการบ้านไว้ อันนี้ให้สิบคะแนน ถ้าตั้งใจทำนะ
โอ้เยอะ
โอ้
ให้เวลาถึงเที่ยงคืนเลยคืนนี้
ครับ
โอ้เที่ยงคืนเลยเหรอ
คืนนี้ยาว
เออ แค่สิบข้อให้ถึงเที่ยงคืนเลย
ไอ้นี่
ตรงนี้มันยังอีกยาวไกล
ไม่ใช่ส่งตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้านะ
ไอ้นี่ เจอปุ่มรายงาน ปัญหา เฮ้ยแม็ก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 ฮัลโหลอยู่ไหม อ่ะแม็ก
เออ ถ้ากูถ้ากูไม่อยู่กูคงออกโทรไปนาน
ตัวช่วยเนี่ย ดูในชีตได้
แม็ก
ดูใน Google ดูอะไรได้ เข้าใจป่ะ คือ
โอ้ครู
หนู save อันเนี้ย
ตอนสอบก็ต้องทำแบบไม่มีตัวช่วยครู
save อันนี้ไปแล้วก็ส่งมา
โอ้
ส่งกลับมา เดี๋ยวจะสร้างอัลบั้ม ถ้าใครไม่มีที่ save ที่อะไรอ่ะ หนูก็เขียนใส่กระดาษ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมา เขียนชื่อให้เรียบร้อย สิบคะแนนโอเคไหม
อ่า โอเคครับ
ค่ะ
และใครที่ยังไม่ส่งอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ลักษณะที่ถ่ายทอดในครอบครัว ตามส่งด้วยนะ เพราะยังไม่ครบเลยอ่ะ
แม็กเราเจอปุ่มรายงานปัญหา
จริงๆ
มันเขียนไว้ว่าสร้างความรบกวน
ไอเวนี่ว่า
จริงๆอะลูกกลุ่มเนี้ยมันมีเพื่อนที่
ครับคิดยังไงดีอ่ะ
ที่เพื่อนไม่ได้เรียนกับเราดูซิใครอะถ้ารู้จักก็ ลบออกได้เลย เพราะว่าครูจะได้เช็คง่ายๆ เวลาเราเข้าว่าเข้ากี่คนอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า
โอเคไหมการบ้านสิบข้อ
ถึงบ้าน
รับทราบไหม
รับทราบครับ
ครับ
สิบข้อนะ นิดเดียวเองสิบคะแนนให้สิบคะแนนเลย
ได้แล้ว
อันนี้ถ้าทำมาตั้งใจทำ ไม่ต้อง
เล่นเพนบอลในโรบอก
ไม่ต้องเว่นเวอร์นะลูก
กดหมัดเลยอ่ะ
ไม่ต้องเขียนอะไรเยอะแยะ
เล่นไปเลย
เอาใจความประเด็นสำคัญสำคัญพอ ตอบแบบให้มันตรงจุดอะ
ชื่ออะไรใน Roblox อ่ะชื่ออะไร
ใช่แบบนี้ไม่ได้เป็นตลกนะ
ให้คีย์บอร์ดเนี่ย
โอเค อันเนี้ยส่งก่อนคืนนี้นะก่อนก่อนเที่ยงคืนเข้าใจไหม
พูดไง
ให้เวลาแค่ก่อนเที่ยงคืน ถ้าใครส่งหลังจากนั้นจะโดนหักไปทีละคะแนนคะแนนนะ
แย่เกิน
โอเคครูถ้าสมมติผมส่งห้าทุ่มห้าสิบเก้าจุดห้าเก้าอย่างเงี้ยมันก็ยังทัน
เออกดให้มันทันเถอะ ถ้ามันขึ้นวันใหม่แล้วโดนตัดคะแนนแน่ <laughs> ไม่ใช่กดอยู่แล้วมันค้างอย่างเงี้ย ไม่ทันแล้ว
อ่ะกดอยู่แล้วเน็ตหมดซวยเลย
เออ
แม็ก
ก็สวย
แม็กเราเจอปุ่มรายงาน
เอ๊ะฝั่งตรงข้ามเริ่มเริ่มอยากอยากโดนตีนจริงใช่ไหมครับเนี่ยพี่พี่อยากโดนตีนผมจริงใช่ไหม เดี๋ยวผมจัดให้
แม็กเราเจอปุ่มรายงานปัญหาว่าสร้างความรบกวนอ่ะ
<laughs> ดีดออกเลยใช่ป่ะ
เออ
ก็อยากรู้ด้วยด้วยไงไม่ได้เหรอ
เอา
ได้เหรอ
มีคำหนึ่งอยากจะพูดอ่ะเดี๋ยวแต่กลัวเด็กแถวนี้ร้องไห้อะ
พูดมาเลยครับผมไม่ร้องไห้หรอก
ไม่ได้หมายถึงคุณ
มาถึงกูนี่แหละ
ไม่ใช่ <laughs>
เนี่ยมันมีมีใครคนหนึ่งที่ไม่ส่งงานครั้งที่แล้วเนี่ยขาดไปคนหนึ่งอ่ะ
ใครอะครู
เดี๋ยวครูจะไล่
เออเดี๋ยว
ส่งส่งปะ
ให้
ถ้าครูรู้ครูจะถามไหมล่ะ
ส่งไปหรือยัง ส่งไปหรือยัง ส่งไปหรือยังเนี่ยฉันจะดูหน่อยดิ
อ่ะเดี๋ยวครูไล่ชื่อทีละคนนะแล้วใครไม่มีฟังนะ
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
ชนาพรส่งแล้ว ณัฐชุดาการส่งแล้วธนัชชาส่งแล้ว ณัฐยาส่งแล้ว
ไม่เจอ
พิมพ์ชนกส่งแล้ว ยานภัสส่งแล้ว ปัตตภีส่งแล้ว ปันธาลีส่งแล้ว อ้าวเดี๋ยวก่อนทำไมยานภัสส่งมาเยอะจัง
ฮะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ
นาโนอยากได้คะแนนเหรอ <laughs> ส่งรัว
ไม่รู้
ยานภัสส่งมาสามแผ่นนะ
ไม่ ฮะ
ส่งไปทำไมสามแผ่น
ปุญญวี
ไม่รู้
ส่งแล้ว เบญญาดาส่งแล้ว
เฮ้ยครูไหนๆก็ส่งสามแผ่นแล้ว
ณัฐธิดาส่งแล้ว
อยาก
จิรภาสส่งแล้ว ณัฐนันท์ส่งแล้ว ปุญญธิดาส่งแล้วใครไม่มีชื่อ
ผมครับ
ใครอ่ะ
ผมอะ ใครคือนาจา
เดี๋ยวต่อแกส่งแกส่งหรือยัง
นาจาบอกว่าผม
นาจานาจาคือใคร
นั่นแหละสิครู
อาจารย์ก็คือ อาจารย์ก็คืออาจารย์
ตัวแดงๆไหมตัวแดงๆที่ถือหอก
คนละนาจาอะไร
มีกี่คน ตามส่งด้วยนะใครที่ยังไม่มีอ่ะไปดูในอัลบั้มได้ ไปเช็คในอัลบั้มในไลน์เนี่ยว่ายังไม่มีชื่อมียานภัสเนี่ยส่งมาสามแผ่นเนี่ยเดี๋ยวครูไปลบออกให้สองแผ่นนะ
เฮ้ยครูไม่ต้องลบหรอกครูครูเพิ่มคะแนนให้เลย
ขยันจัดส่งสามรอบเลย
โอ้
ครูเพิ่มคะแนนให้เขาแล้วครูก็ไป ลดคะแนนสอบเขาแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวก่อน
เออไม่ต้องมากไม่ต้องไม่ดีไม่ดีไม่ดีแบบไม่ดี
ยานภัสนี่ตกลงยานภัสจะส่งอันไหนมันมีสามอันน่ะเอาอันที่สมบูรณ์สุดแล้วกันนะที่มีต้นคริสต์มาสใช่ป่ะใช่ไหม
ผมไม่รู้อ่ะ
ที่มีหมวกซานตาคลอสอ่ะอันนั้นคืออันสมบูรณ์สุดยัง
ผมไม่รู้
เฮ้ย โอ้ยงานมึง
ส่งส่งมาสามแผ่น
ก็กูก็จำไม่ได้ กูก็จำไม่ได้งานไหนงานไหน
มีแบบ
โอเคเดี๋ยวครูสร้างอัลบั้มไว้ให้แล้วใครทำการบ้านเสร็จก็ถ่ายรูปส่งมานะ
มีสิทธิ์เลือก
เดี๋ยววันนี้
ผมปริ้นเลยแล้วกันนะครู
ได้ได้ปริ้นก็ได้อะไรก็ได้ทำมาเลยตามสบายเอาที่เราสะดวกอะลูก ใครที่ไม่มีชื่อที่ครูเอ่ยอะ
แก้ไข
จัดการนะงานเก่าก็ไปไว้อัลบั้มเก่างานใหม่เดี๋ยวสร้างอัลบั้มให้ใหม่
หัวเริ่มขุ่นๆแล้วเนี่ย
เออ
เป็นไร
เล่นเพนบอลกับเราไหมสนใจเล่นเพนบอลกับเราไหม
เฮ้ยมาดิมา
มา มาเลย
เดี๋ยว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 ไอ้นี้วันอะไรอันนี้วันอะไร
มาดิ
วันนี้วันพฤหัส
วันอะไรก็ไม่รู้
เสร็จแล้ว
เออ
เรียนเร็วมากเลยเรียนออนไลน์ไหม
ทำไมไม่เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปแล้ว
ต่อไปเรียนปะเนี่ย
โอ้โอ้วัน ผมที่เรียนมาตั้งแต่เช้าแล้วเพิ่งได้พัก
ผมที่เรียนมาตั้งแต่เช้างั้นเหรอ แกสนใจมาใช้ชีวิตแบบเราไหมล่ะเดี๋ยวเรียนเสร็จก็ต้องไปทำการบ้านแล้วทำการบ้านเสร็จต้องไปเรียนของเรียนพิเศษแล้วก็ต้องทำการบ้านของเรียนพิเศษอีกตอนกลางคืนก็ต้องขึ้นไปอ่านหนังสืออีกแล้วก็ต้องไปหาความรู้ดูคลิปที่อะไรอีกไม่รู้
ใช่
เฮ้ยต้องส่งการบ้านด้วยนะ
หาไอ้เหี้ย
กดปะเนี่ย
โอเคเราไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนนายหรอก
เก็บกดปะเนี่ย
เราทรมาน
เก็บกด
แค่นี้เราก็ทรมานหัวใจนายไม่ค่อยจะ
โอ้ย ไอ้มินนี่ชื่ออะไรในโรบอกอะฮะ
มินนี่
โอเค เดี๋ยววันนี้จะปล่อยก่อนสักห้านาทีนะเดี๋ยวคาบต่อไปครูต้องสอนมสามอีกสองคาบ
ย้อนเข้ามาเลยมินนี่สองเจ็ดหกศูนย์
ไหนจะจะปล่อยแล้วเปิดกล้องนี้อยากเห็นหน้า
ผมเปิดไม่ได้ครับครูผมได้เปรียบผมเป็นผมใช้คอม
ครูเปิดไม่ได้ครูผมใช้ในคอมอะ
เอาเหรอ
ได้เปรียบครูบอกเลยผมได้เปรียบ
เออเอาใครเปิดแว็บมาหายละ
เดี๋ยว
สองเจ็ดอะไรนะ
เอ้ย
สองเจ็ดหกศูนย์
นั่นแหละ
มินนี่เห็นแวบแวบหายไปไหนละ
หายไปแล้ว
ไม่ครูปุ่มปุ่ม print screen ผมมันสั่นนะครู
เอาเหรอ
อืม จะแคปเนี่ยครูใครเปิดกล้องมาแคปหมดเลย
แน่แน่
โอ้ยเด็กติดเกม
ผมไม่ได้เป็นเด็กติดเกมครับผมเพิ่งเล่น
นั่นแหละ
อ้าวอะไรทำไมหาชื่อไม่เจออ่ะอ้าวเอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่มีตัวตนอ่ะเอาไม่มีตัวตน
ต่อนอนอยู่เหรอเนี่ยอย่าบอกนะว่าต่อนอนอยู่อ่ะ
เอา add ก่อนยัง add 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 หรือยังครับคุณ add ผมหรือยัง
ไม่ไม่ไม่ผมผมผมอ่ะผมว่าพี่หาแล้วแต่คุณน่ะไม่มีตัวตน
ผมเล่นแล้ว ไม่ผมมีตัวตนคุณอย่ามา
ทีเรื่องเรียนมึงไม่เถียงกันอย่างนี้วะ
ตอนเจอนี้แล้วจะต่อยอย่า คุณอย่าแกล้ง
ไม่มีตัวตนอ่ะอะไรอ่ะ
ไอ้นาโนทีเรื่องเรียนพวกมึงไม่เถียงกันอย่างนี้บ้างอ่ะฮะ
อะไร
เรื่องเรียนไม่เคยเถียงกันอย่างนี้ตอนนี้มันต้องเวลาเล่นเกมแล้ว
โอเค วันนี้ไว้แค่นี้อย่าลืมทำการบ้านนะ
ค่ะ
ต่อนอนปะเนี่ย
เจอกันอีกทีพฤหัสหน้า
บอกนะว่าต่อนอน
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
อ่าอ่าอ่านี่
โอเคลูก
จะพัดทำอะไรเนี่ย
โอเคสวัสดีลูกสวัสดีลูก
ก็มาทำงานอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
ไปนอนต่อละ
อ่ะไปนอนต่อเลย
ไปนอนพักผ่อนผมไปกินข้าวก่อนคุยไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยสวัสดีครับ
<laughs> โอ โอเคครับสวัสดีครับ
ว่า ว่าคืออะไร
เจอกันอาทิตย์หน้าลูกพฤหัสหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
เอ่อ
ไว้ ไว้สม
หึ
นี่นั่นเท้า
น้ำหน้า
เท้านั่นเท้า
ปิดเลย